ช่วงฮิตติดกระแสนะครับ ช่วงนี้ก็สนับสนุนโดยนะครับดีสกินครับ นิสัยแย่แก้ยาก หากหน้าแย่แก้ด้วยดีสกินนะครับ อยากผิวดี ผิวสวย ผิวใสนะครับ ช่วงปีใหม่ไม่ต้องไปเลเซอร์ครับ รับโปรโมชั่นพิเศษจากดีสกิน Perfect Plus ได้เลย ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เอาละครับ แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับ เราก็อยู่กับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จริงของ Dtx Fiber นะครับ ที่เราบอกว่าเราต้องเอ่อดูดีราศีจับเนี่ยต้องล้างสารพิษจากภายในออกมานะครับ เราอยู่กับว่าที่ร้อยตรีสมยศชูเผือกนะครับ ต้อนรับเขาก่อน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับคุณหมอ สวัสดี
สวัสดี
ครับผม
ครับครูเต้ยครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าครูเต้ยมีคุณผู้ชมโฟนอินนี่เราสามารถโฟนอินได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับก็เบอร์เบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ สอง หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม สี่ถึงห้า ครับร่วมพูดคุยกับเราได้ครับ
ครับผม ใช่แล้วครับ ก็อย่างตัว Dtx Fiber เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่คนเราก็จะนึกถึงเรื่องของการกำจัดสารพิษ
อืม
นะครับ ตัวคุณสมยศเองเนี่ยเอ่อแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยรู้จัก Dtx ได้ยังไงครับ
ก็ตอนที่เอ่อรู้จัก Dtx ครั้งแรกก็คือดูที่รายการเนี้ยครับ
อ่า
รายการฮิตติดหมอนะครับ
ครับผม
วันนั้นก็เปิดไปที่ช่องเอ่อ True เจ็ดสิบเก้า
อ่าฮะ
อืม
ก็พอดีเจ้าของของผลิตภัณฑ์มาเอง
ครับ
ผมก็นั่งดูก็เออตัวนี้ดีต่อระบบขับถ่าย
อืม
ช่วยล้างสารพิษ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออตัวนี้น่าลองนะครับ เพราะว่าผมมีปัญหาเรื่องของเอ่อท้องผูกนะครับ
ขับถ่ายยากอืม
ใช่ขับถ่ายยากก็เลยรู้สึกว่าเออตัวนี้น่าจะลองน่าลองดู
ทีนี้หลายคนไม่รู้นะสิว่าตัวเองเนี่ยมีสารพิษหรือยัง ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยนะครูเต้ยนะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองมีสารพิษสะสมในร่างกายแล้ว
ครับ
จนกระทั่งตัวเองเนี่ยเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งได้ และสุดท้ายเนี่ยเนื้องงเนื้องอกหรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยเสียชีวิตจากโรคเรื้อรังเนี่ยนะครับก็เกิดจาก
อืม ครับอันนี้ต้องถามถามคุณหมอว่าแล้วแล้วอย่างเราที่เราใช้ชีวิตปกตินี่เราจะทราบได้ยังไงครับว่าเรามีสารพิษตกค้างอยู่ในร่างกายแล้ว
สารพิษต่างๆอืม เอางี้ดีกว่าผมมีภาพมาให้ดูนะครับว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยนะครับมีเรื่องของสารพิษจะสังเกตตัวเองได้จากอะไรบ้าง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นภาพจากที่ผมไปเขียนคอลัมน์ให้ของหนังสือพิมพ์นะครับ
ครับ
เป็นข่าวสดคมชัดลึกหรือว่าแนวหน้าหรือประชาชาติธุรกิจครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยมีอาการนี้หรือเปล่า ปวดศีรษะบ่อยๆ ปวดเมื่อยหลังไหล่คอนะครับ หน้าตาหมองคล้ำไม่สดใส ลมหายใจมีกลิ่นเหม็นมีแผลร้อนในนะครับ รอบเดือนผิดปกติ สมรรถภาพทางเพศเสื่อม หรือว่าอ่อนเพลียเครียดตื่นมาแล้วหงุดหงิดไม่สดใสผิวหนังเป็นผื่นคันสิวเสี้ยน ท้องอืดท้องเสียผายลมบ่อยท้องผูกเป็นริดสีดวงสว่านโอ้โหเยอะมากเลย
โอ้โหอาการเยอะมากเลย
คือไม่ได้ไม่ได้ให้คนเดียวเป็นทั้งหมดนะ
อ๋อแค่สังเกตว่าเป็นอาจจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองสามอย่างในนั้นงี้ใช่ไหมครับ
นะครับแค่สังเกต ใช่ตัวคุณสมยศเองเคยมีอาการพวกนี้ไหมเมื่อกี้นอกจากท้องผูก
อืม
อืมก็มีโรคริดสีดวงบ้างบางครั้ง
อืมมีบ้างนะครับ ก็เกิดจากการที่
ครับผม
อืม
สารพิษมันเอ่อสะสม
อืม
ใช่ครับ
แล้วมันเอาออกไม่ได้ เราลองมาคุยกับคุณผู้ชมที่โฟนอินดีกว่านะครับ ว่าเขามีเรื่องของสุขภาพอะไรบ้าง สวัสดีครับ อ่าสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีสายโฟนอินเข้ามานะครูเต้ยนะ เขากำลังเอ่อติดต่ออยู่นะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับว่าแบบเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่ามาแล้วครับสวัสดีครับคุณอะไรครับ
คุณเขียวหวานค่ะ
คุณเขียวหวานนะครับ
อ่าคุณเขียวหวาน
คุณเขียวหวานเคยดูรายการของเราเนาะ
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เคยรู้จักเรื่องของ Dtx Fiber เนาะ
ค่ะ
นะครับ เคยทานไหมเอางี้ดีกว่า
เคยทานค่ะ
อู้ดีจังเลยนะครับ
อ๋อได้
เหมือนคุณสมยศเลยทานแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ทานแล้วขับถ่ายง่ายเลยนะคะ
ใช่ครับ
อืม
อืมครับ
ไม่ต้องเอ่อเสียแรงอะไรให้มันเปลืองเหตุ
ไม่ต้อง ใช่ ไม่ต้องใช้กำลังภายใน
อ่า
<laughs> ไม่ต้องใช้กำลังภายในเยอะ
<laughs> ไม่ต้องเบ่งครับ
นะฮะ แล้วก็ปกติยังทานอยู่ไหม
ค่ะ ทานอยู่ค่ะ
ทานอยู่ก็ Dtx Fiber ก็มอบไปให้อีกชุดหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ อ่า ต่อกันเลยนะครับ เรื่องของการที่เรา
อืม
สังเกตตัวเองเจอแล้ว
ครับ
ว่ามีสารพิษตกค้าง ทีนี้เราก็มาสนใจเรื่องของ Dtx Fiber
ใช่
เพราะส่วนประกอบหลักของเขาเป็นอะไรครูเต้ย
มันก็คือเส้นใยอาหารใช่ไหมครับคุณหมอ
อ่า
อันนี้เป็นเส้นใยจากธรรมชาติใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ เส้นใยอาหารจากธรรมชาติเลยครับ
อันนี้ อ่าผมก็อยากทราบว่าปกติที่เราทานเส้นใยจากอาหารปกติกับเส้นใยของตัว Dtx Fiber นะครับพอทานเข้าไปมันจะมีผลดีอะไรยังไงบ้างครับ
ครับ ปกติคุณยศทานพวกผักผลไม้ไหม
ทานน้อยครับ
อ๋อพวกนี้แหละครับก็คือส่วนหนึ่งของเส้นใยแต่เส้นใยเนี่ย
อืม
อืม
เขาแบ่งเป็นสองชนิด ชนิดหนึ่งเนี่ยก็คือประเภทที่ไม่ละลายน้ำ พวกนี้ก็เพิ่มกากอาหาร ก็คือเรากินแล้วบางทีก็มีก้อนเป็นเนื้อออกมานะครับ นึกถึงสภาพเลยนะฮะ คุณผู้ชม
<laughs>
<laughs>
คงไม่ทานอาหารตอนรอบดึกใช่ไหมฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นช่วงอีกอีกประเภทหนึ่งก็คือใยอาหารที่ละลายน้ำ ตัวนี้เนี่ยครับก็จะเป็นเป็นเจล
อ่า
อื
นะครับ ลักษณะเขา
อืม
ม
จะจับน้ำตาลแล้วก็จับไขมัน เพราะฉะนั้นคนที่มีไขมันในเลือดสูง หรือมีน้ำตาลในเลือดสูงเขาสามารถจับตรงนี้ออกมากับอุจจาระได้
โอ้
อ่า และเส้น
ก็สามารถช่วยคุมน้ำหนักแล้วก็ลดน้ำหนักได้ด้วยเลย
ถูกต้องลดเรื่องของเบาหวานหรือเรื่องของไขมันส่วนเกินได้นะครับ
อืม
โดยเฉพาะเส้นใยตัวนี้เนี่ยเขามาจากตระกูลไหนครูครูเต้ย
อืม เห็นเขาเขียนว่าเป็นเส้นใยไซเลียม
ไซเลียมนะครับ ไซเลียมเนี่ยมาจากอินเดียเลยทางนั้นเลย
อืม
เป็นพืชที่มี
อืม
fiber สูงมากๆนะครับ
ครับ
กินแล้วก็เลยทำให้มวลอุจจาระเยอะขึ้น รู้สึกงั้นไหมครับ
ใช่ครับ เวลาถ่ายออกมาจะรู้สึกว่า เออ มันเหมือนกับว่าอุจจาระออกมาลำใหญ่ขึ้น แล้วก็ปริมาณมากขึ้นครับ
อืม โอ้มากกว่าเดิม
อืม
ใหญ่กว่าเดิม แต่ว่าไม่ทรมาน
ใช่ ไม่ครับ ไม่ มันไม่ได้ปวดท้องครับ หมายถึงว่าไม่มีการ
อืม
อาการมวนท้องเหมือนกับการใช้ยาเพื่อที่จะทำให้มันถ่ายออกมา
อืม
พวกยาถ่ายหรือว่ายากระษัยเส้น
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนกรณีที่เราต้องไปสวนล้างกรณีที่เราไปสวนล้างเนี่ยบางทีนะครับ
ใช่
มันจะเสียเกลือแร่แร่ธาตุบางส่วนของลำไส้ด้วย เพราะ
ใช่ครับ
อืม
มันต้องใช้ความดันแรงสูงนะครับ แล้วก็ต้องใช้อุณหภูมิหรืออะไรที่ยุ่งยากไปอีก
อืม
ใช่
ครับ
ดังนั้นเราสามารถรับประทานตัวนี้ง่ายๆทุกวัน เดี๋ยวเราจะมาถามคุณยศว่าทานยังไงนะครับ ตอนนี้รับสายก่อน
ครับ
มีสายรอไหมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ คุณอะไรเอ่ย
นิดค่ะ
คุณนิดนะครับคุณนิดเคยรับประทาน
ครับ
Dtx Fiber ไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยนะครับ แล้วคุณนิดปกติเนี่ยทานผักผลไม้บ้างไหมเอ่ย
ทานค่ะ
อ่าปกติสงสัยไหมครับว่าอย่างที่เมื่อกี้หมอกอล์ฟไล่เรื่องอาการสารพิษไป
อ่า ครับ
คิดว่าตัวเองมีอาการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของสารพิษบ้างไหมครับ
อืม
เหนื่อยเพลีย หงุดหงิดสิว
อิ
ค่ะ
ฝ้า
ใช่
ค่ะ
มีไหมครับ ท้องผูก
มีบ้างค่ะ
มีบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องรับประทานพืชผักเยอะๆถ้ารับประทานลำบากเนี่ยนะครับ
อืม
ก็อาจจะใช้ Dtx fiber ช่วย ดีไหมครับ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มีของที่ระลึกจาก Dtx fiber ให้ด้วยนะครับ อ่ะ ขอบคุณคุณนิดมากนะครับ
ครับ
ครับผม อ่ะ นี่นะครับ ก็คือถามคุณยศก่อนว่าเห็นเป็นซองๆเงี้ยทานยากไหม
ครับเอ่อวิธีการก็ไม่ยากเลยครับง่ายๆเราเพียงแค่เราฉีกซองแล้วก็ผสมกับน้ำในอุณหภูมิปกติหรือว่าเป็นน้ำเย็นก็ได้ครับแล้วก็เขย่าให้ทั่วเอ่อเขย่าให้
อืม ครับ อือฮึ
อืม
เข้ากันนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
แล้ววันหนึ่งทานกี่ซองหรืออะไรยังไงครับ
หนึ่งวันแค่หนึ่งซองครับ
จะเป็น
อืม
พกพาสะดวก
ช่วงเย็น
ใช่ครับผมจะทานช่วงก่อนนอนครับ
อ๋อทานก่อนนอน
ก็คือประมาณสักสามทุ่ม
ครับ
แล้วก็นับเวลาไปประมาณแปดถึงสิบชั่วโมงก็จะขับถ่ายหรือว่าเป็นเวลาขับถ่ายปกติของเราเนี่ยครับ
ครับ ขับถ่ายเลย อืม
อืม
ใช่ครับคือปกติผมจะถ่ายประมาณช่วงเจ็ดโมงเช้า
อ๋อ
เจ็ดโมงเช้า
ครับผม
ก็เหมือนกับที่เมื่อกี้บอกว่าไม่ได้ทำให้ไปเร่งการขับถ่ายอะไรก็
อ่ะ หมอ
ใช
คือเรายัง
ก็ชงให้
่
ขับถ่ายเหมือนปกติของเรา
ดู สมมตินี่เราเทน้ำไปนะครับ ในแก้วบางส่วนก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็ผสม Dtx fiber ลงไปนะครับแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็
อืม
เขย่าหรือว่าคน
ผสมน้ำต่อนี่
ครับผม
ให้ได้ประมาณแก้วหนึ่งอะครับ สองร้อยห้าสิบซีซี
สองร้อย ครับสองร้อยห้าสิบซีซีครับ
นะครับ มันก็จะเป็นเต็มแก้วแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีเรื่องของเส้นใยมี เอ่อ กากใยด้วยเนาะ
ครับ
มองจากกล้องก็พอเห็นนะครับ
อา
มีเม็ดๆด้วยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่า
ใช่ครับ แล้วก็หลังจากดื่มเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยน้ำเปล่าอีกประมาณแก้วหนึ่งหรือสองแก้วด้วยนะครับ
อืม อืมเขย่า
อืม
เพื่อเพิ่มให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นนะครับ
แล้วในช่วงแรกนี่ต้องทานนานเท่าไรอะครับถึงจะ
อ่าทานนานเท่าไหร่ครับ
ครับช่วงช่วงแรกที่ผมทานก็คือผมจะทานทุกวันวันละซอง
เห็นผลว่า
อืม
หลังจากนั้นพอหนึ่งเดือนผ่านไปผมเริ่มลดปริมาณเป็นอ่าวันละสองเอ่อวันหนึ่งเว้นวันเว้นวันครับขอโทษทีเว้นวันเว้น
อืม
อืม
วันครับ
อืมครับ
อ่า เดี๋ยวผมจะลองทานให้ดูเลยนะฮะ เพราะว่าผมเองก็ทานด้วย
<laughs> อา
ทานอยู่แล้วด้วย แล้วก็ทำให้รู้สึกสดชื่นมากในวันที่ทานนะครับอ่าลองดูนี่
ครับ
อ่าแล้วถามคุณยศต่อดีกว่าระหว่างนี้ก็คือ
อืม
ครับ
ในช่วงหนึ่งเดือนที่ทานไปเนี่ยเห็นผลที่ดีขึ้นต่อร่างกายที่ชัดๆอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ดีขึ้นเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือสิวลดลงแล้วด้วยนะครับแล้วก็สามารถควบคุมน้ำหนักได้ด้วยนะครับ
อืม ดีเลยครับ <laughs>
ในบางส่วน
เนี่ยครับ
อันนี้คือ
รสชาติก็จะไม่ขมเกินไปเนี่ยครับ
เจ๋งเลย
ทานไปเยอะละ
เพราะว่าวันนั้นที่เจ้าของรายการมาเอ้ยไม่ใช่เจ้าของผลิตภัณฑ์มาออกครับเขาบอกว่าคนเราสามารถมีอุจจาระค้างอยู่ที่ร่างกายเรา
อืม ครับ
อืม
ได้ปริมาณถึงห้าถึงสิบกิโล
โอ้โฮ
ใช่ไหมครับคุณหมอ
เหมือนที่เขาบางคนบอกว่าเขาเขาไม่ได้อ้วนเนาะ
คือไม่ได้ไม่ได้อ้วนไขมันแต่อ้วนจากอุจจาระ
เออแต่ว่า
ใช่
เป็นได้นะ
<laughs> ใช่
ก็คืออุจจาระตกค้าง
นะครับเพราะเพราะบางทีเนี่ยเวลาที่เราขับถ่ายออกมาเนี่ยน้ำหนักลดไปได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
หลายโลเหมือนกัน
อ่าอ่า
และกลิ่นมันเยอะ แล้วปริมาณมวลก็เยอะขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ตอนนี้มีสายรออีกแล้วครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
อ่าลองดูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อครับคุณอะไรครับ
ครับคุณอะไรครับ
ฮัลโหล
ครับผม
ครับผมคุณอะไรครับ
คุณอู๊ดครับ
คุณอู๊ดนะครับคุณอู๊ดมีปัญหาเรื่องของสุขภาพเรื่องของสารพิษไหมครับ
ครับคุณอู๊ดครับผม
มีครับผมเป็นริดสีดวงครับผม
ยังไง ริดสีดวงนะครับทานผักน้อยใช่ไหม
อืม
ใช่ครับผม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ Dtx fiber ก็ช่วยได้เลยนะครับก็
อันนี้มันบอกว่าไม่ต้องใช้กำลังภายในเยอะด้วยเนาะอ่ามันจะขับถ่ายง่าย
<laughs> ใช่ครับ
แล้วล้างสารพิษดีนะครับ
ขึ้น
ก้อนมันก็ยุบลงไปได้
ใช่
รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วย
อืม
ผิวพรรณอะไรมีไหมฮะ สิวฝ้าอะไรมีไหมครับ
อ๋อไม่ครับผม
อืมนะครับ หรือว่าเหนื่อยหงุดหงิดมีไหมครับ เครียด
อ๋อเครียดมีมีมีครับมี
เครียดนะ ดีเจก็จะแบบไปล้างสารพิษของร่างกายเราได้นะครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวเรามีให้ไปทดลองด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณนะครับคุณอู๊ด
ขอบคุณมากนะครับเอาชื่อที่อยู่ เอ่อ ให้กับทางทีมงานเราด้วยนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
นะครับ อันนี้เนี่ยแหละก็เป็นสิ่งดีๆที่อยากบอกคุณผู้ชมไว้ จะได้ดูดีราศีจับในช่วงของ เอ่อ ปีใหม่นี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราอยากแนะนำนี่ครับ คุณยศฝากถือเลย
อืม
ได้ครับ
เป็นธัญพืชนะครับ ธัญพืชเขาเรียกว่าเป็น เอ่อ ตัวที่ดีต่อตับมากเลย เขาเรียกว่า เอ่อ ตัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ functional food
อ่า
นี่ functional food เคยได้ยินไหมครูเต้ย
Functional Food เหมือนคุ้นๆเหมือนกับเป็นอาหารนั่นแหละใช่ไหมครับแต่ว่าสามารถไปดูแลร่างกายเราได้
อ่า เป็นธัญพืชที่ผ่านกระบวนการอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยทำให้เอ่อผ่าน
อืม
mechanical hydrolysis
อื
นะครับ ก็คือทำให้โมเลกุลมันเล็กและดูดซึมง่าย
ม
แล้วก็ดีต่อร่างกาย คือกินอาหารให้เป็นยา ไม่ใช่ว่ากินยาจนเป็นอาหาร
อ่าใช่
อ่า แล้วก็ไม่มีน้ำตาลสะสมลดคอเลสเตอรอล อันนี้ก็เป็นธัญพืชที่ชงดื่มได้ง่ายๆนะครับ เพิ่มเติมก็ไปโทรไป call center เขาเบอร์อะไรครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์
แล้วถ้าทานสองอย่างคู่กันเลยได้ไหมครับ
ครับ
ได้เลยสบายมาก อันนี้ทานกลางวันครับ
อันนี้ทานกลางคืนช่วยขับถ่ายตอน
อันนี้ทานกลางคืน
อ่
เช้า
ใช่
า
ก็จะมีแบบว่าเป็นทั้งอาหารสุขภาพกายและสุขภาพผิวด้วย แล้วก็ขับถ่ายได้ง่ายตื่นเช้ามาก็สดชื่น
อืม
เหมือนอย่างหมอกอล์ฟไงครับ ที่แอบกินไปเรียบร้อยแล้วซองหนึ่ง
ครับ
นะเหลือนิดนึงให้เห็น
พรุ่งนี้เช้าก็เตรียมตัวเลย
พรุ่งนี้เช้าสบายแล้วครับ ไม่ต้องใช้กำลังภายในครับ เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ใช้จริงของ
ครับ
Dtx Fiber นะครับ คุณสมยศชูเผือกด้วยขอบคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
สำหรับคุณผู้ชมก็อย่าลืมโทรไปที่ call center นะครับ มาจากฮิตติดหมอซีซั่นสอง ได้รับส่วนลดไปเลย
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ช่วงนี้พักเบรกสักครู่เดี๋ยวมาฮิตติดใจกันครับ